สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องการมองการไกลหรือที่เขาเรียกว่าการเล่นเกมยาวนะครับ ในโลกยุคนี้ที่อะไรๆมันก็ดูเร็วไปหมดเลย เราก็เลยไปรวบรวมข้อมูลมาจากหลายที่เลยครับ ทั้งบทความ งานวิจัยแล้วก็หนังสือเพื่อจะมาสกัดมุมมองสำคัญสำคัญว่าเราจะปรับมุมมองยังไง ให้ชีวิตเรามันมีความหมายขึ้น น่าสนใจขึ้น ท่ามกลางความวุ่นวายทุกวันนี้
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันก็ชี้จริง ๆ ค่ะว่า หลายคนตอนนี้รู้สึกเหนื่อยล้า กดดัน แล้วก็เหมือนตามไม่ทันโลกจริง ๆ การมองไปข้างหน้าแบบมีกลยุทธ์เนี่ย มันเลยสำคัญ ไม่ใช่แค่เรื่องความสำเร็จอย่างเดียวนะคะ แต่เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของเราด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งที่ข้อมูลหลายแหล่งพูดตรงกันก็คือ เรามักจะจมอยู่กับเรื่องเฉพาะหน้ามากไปหน่อย เหมือนที่คุณแดเนียลคาเนแมนเขาเรียกว่า YUSIAT อะครับ What you see is all there is ก็คือเราตัดสินใจจากสิ่งที่เห็นเห็นอยู่ตรงหน้าเท่านั้น มันเลยทำให้เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ บางทีบอกว่า ดูใหญ่โตเกินจริงไปได้
ใช่เลยค่ะ แต่ทีนี้พอลองมองย้อนกลับไปในอดีตดูนะคะ เรื่องที่แบบว่าตอนนั้นทำให้เรากังวลมากๆเลยเนี่ย พอเวลาผ่านไปอ๋อมันอาจจะดูไม่สำคัญเท่าเดิมแล้วก็ได้นะคะ นี่แหละคือพลังของสิ่งที่เรียกว่าเลนส์มองการไกล มันช่วยให้เราเห็นภาพรวม เห็นว่าเหตุการณ์ต่างๆ มันเชื่อมโยงกันยังไง ซึ่งการจะสร้างเลนส์นี้ได้เนี่ย ก็ต้องเริ่มจากการมีทิศทางที่ชัดเจนก่อนค่ะ
แล้วเราจะสร้างทิศทางที่ว่าเนี่ยได้ยังไงครับ ในเมื่อปัจจุบันมันก็ดูวุ่นวายยุ่งเหยิงไปหมดเลย ข้อมูลที่เราดูมาเขาพูดถึงเรื่องมุมมองหรือ perspective กับเป้าหมาย purpose สองอย่างนี้
ถูกต้องค่ะ การจะมีมุมมองระยะยาวได้เนี่ย มันต้องอาศัยเป้าหมายที่ชัดเจน หรือที่ไซมอนซีเนกเขาเรียกว่า why ของตัวเองนั่นแหละค่ะ คือต้องลองถามตัวเองดูว่า อะไรคือสิ่งที่เราให้คุณค่าจริง ๆ อะไรที่ทำแล้วเรารู้สึกมีพลัง มีความหมาย หรือที่คุณ Greg McKeown เรียกว่าจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา พอเรารู้เป้าหมายตรงนี้แล้วนะคะ ไอ้เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เข้ามารบกวนในแต่ละวันเนี่ย มันจะดูมีความสำคัญน้อยลงไปเอง
การหาเป้าหมายนี่ฟังดูแล้วมันคงต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ในแหล่งข้อมูลมีแนะนำไหมครับว่าต้องอาศัยอะไรบ้าง หรือจะเริ่มหายังไงดี
มีค่ะ เขาบอกว่าต้องอาศัยความอดทนหรือ patience แล้วก็การฝึกฝน practice ด้วย ส่วนจะเริ่มหายังไงเนี่ย ก็มีคำแนะนำอย่างเช่น ลองสังเกตดูว่ากิจกรรมไหนที่เราทำแล้วรู้สึกมีพลังงานเพิ่มขึ้น หรือแบบว่าได้รับพลังงานกลับมา เหมือนที่คุณอลิเซียแมคเคแนะนำไว้นะคะ หรือจะลองใช้แนวคิดของคุณ Dorie Clark ก็ได้ ที่บอกว่าปรับให้เข้ากับสิ่งที่น่าสนใจ Optimize for interesting คือลองทำในสิ่งที่มันดึงดูดความสนใจเราจริง ๆ บางทีมันอาจจะนำทางเราไปเจอเป้าหมายก็ได้ค่ะ
เข้าใจครับ พอเราเริ่มเห็นทิศทางหรือเป้าหมายลางๆ แล้วเนี่ย ขั้นต่อไปก็คือการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอใช่ไหมครับ เห็นในข้อมูลเน้นเรื่องนี้กันเยอะมาก
แน่นอนค่ะ การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อยๆที่เราทำต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ เนี่ย สุดท้ายมันจะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ในระยะยาว เหมือนแนวคิดเรื่อง Atomic Habits ของ James Clear เลยค่ะ หรือจะมองเป็นหลักการดอกเบี้ยทบต้นก็ได้ แล้วก็เพื่อให้การลงมือทำมันชัดเจนขึ้น ไม่หลงทาง การตั้งเป้าหมายระยะยาวก็ควรจะใช้หลัก SMART Goals เข้ามาช่วยด้วย ก็คือเป้าหมายต้องชัดเจน specific วัดผลได้ measurable ทำได้จริง achievable สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ relevant แล้วก็มีกรอบเวลาชัดเจน time bound อันนี้เป็นแนวทางจาก Better Up ที่แนะนำไว้ค่ะ
การมองการไกลนี่มันไม่ได้มีแค่เรื่องเป้าหมายกับการลงมือทำอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงเรื่องการบริหารจัดการเวลาของเราด้วยใช่ไหมครับ เหมือนที่ข้อมูลของคุณ Dorie Clark พูดถึงว่าต้องกล้าปฏิเสธด้วย
ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือต้องกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของเราออกไป แล้วก็ต้องยอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถทำทุกอย่างหรือเก่งไปซะทุกเรื่องได้ การปกป้องเวลาของเราก็เหมือนกับการปกป้องเป้าหมายระยะยาวของเรานั่นเองค่ะ
แต่ก็นั่นแหละครับ เส้นทางระยะยาวเนี่ย มันก็ต้องมีอุปสรรค มีล้มเหลว มีผิดพลาดกันบ้างเป็นธรรมดา แหล่งข้อมูลที่เราดูมา เขามีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
จุดนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เขาเน้นเรื่องความยืดหยุ่นหรือ resilience คือความสามารถในการล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้ คุณ Dorie Clark ก็ย้ำว่าต้องมองความล้มเหลวให้เป็นการเรียนรู้ และต้องให้โอกาสตัวเองได้ลองผิดลองถูก หรือที่เขาใช้คำว่า at bats นะคะ คือต้องได้ลองหลาย ๆ ครั้ง แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือ ต้องระวังพวกอคติทางความคิดต่าง ๆ ที่อาจจะดึงเราไว้ด้วยค่ะ
อคติทางความคิด เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น sunk cost fallacy ค่ะ คืออาการเสียดายสิ่งที่ลงทุนลงแรงไปแล้ว จนไม่กล้าเปลี่ยนแปลงทั้งๆที่อาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดแล้ว หรืออีกอันคือ status quo bias คือการที่เราชอบยึดติดกับสิ่งเดิมๆ ความคุ้นเคยเดิมๆ ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ อคติสองอย่างนี้ถือเป็นศัตรูตัวร้ายของมองเกมยาวเลยค่ะ
น่าสนใจครับ มีอีกแนวคิดหนึ่งจากคุณ Dorie Clark เหมือนกันที่ผมว่าน่าสนใจ คือเรื่อง Infinite Horizon Networking การสร้างเครือข่ายแบบมองไกลๆอ่ะ
อ๋อ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแนวคิดที่ดีมากเลย คือการสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนโดยที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนในทันที แต่มันเป็นการลงทุนในความสัมพันธ์ระยะยาวมากกว่าค่ะ เหมือนปลูกต้นไม้รอวันเติบโต แล้วก็มีอีกอย่างที่เชื่อมโยงกันคือการมองหาสัญญาณความคืบหน้าเล็กๆ หรือ raindrops นะคะ คือให้เราชื่นชมยินดีกับความก้าวหน้าเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างทาง แทนที่จะไปคาดหวังแต่ความสำเร็จก้อนใหญ่ทีเดียว มันจะช่วยให้เรามีกำลังใจเดินทางต่อในระยะยาวได้ดีกว่าค่ะ
ฟังดูทั้งหมดแล้ว การมองการไกลนี่มันเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนมุมมอง การวางแผนแล้วก็การลงมือทำอย่างต่อเนื่องจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายที่แบบว่าคมคายมากๆ จากแหล่งข้อมูลหนึ่ง มาจากลูกสาววัย 10 ขวบของคุณอลิเชียแมคเคเองเลยนะคะ เขาถามง่ายๆเลยว่ามีอะไรเล็กๆ ที่เราสามารถทำวันนี้เพื่อช่วยเหลือตัวเองในวันพรุ่งนี้ได้บ้าง เป็นคำถามที่เรียบง่ายแต่ชวนให้คิดถึงการกระทำเล็กๆ ในวันนี้ที่มันจะส่งผลต่อตัวเราในระยะยาวได้ดีมากๆเลยค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมาก ๆ เลยครับ ชอบเล่มนี้ไหมครับ ถ้าอยากฟังเล่มไหน แนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ให้กำลังใจ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดี ๆ ใน EP หน้า